ว่าเป็นหยังคือไว้หนวด
จักแล้วไปเฮ็ดหยัง
เพราะว่าไว้ใจเจ้ามือแล้ว งวดนี้กูบ่ถึก
เฮ็ดหยังอะ คือสำบายแท้
เอาก็ตามที่เพิ่นว่าไว้ล่ะ
ว่า
ลำบากมื้อนี้ สบายวันหน้าแต่ถ้าขี้คร้านมื้อนี้สบายมื้อนี้เด้
โอ้ย หาลูกไปหารอดำนาพุ่นไป
โอ้
ไม่ขี้คร้านหยังวะนี่
ย สบายจักหน่อยก็บ่ได้ไปไปไป
น้ำรั่วเบิดแล้ว
โดนไปสามศูนย์ คือเป็นศูนย์ศูนย์บ่ล่ะ
คือว่าเซากินเหล้า
แม่นเช้าแล้ว
คือเซา
เมียขอ
ขอให้เซา
ขอกินน้ำมันเปียงก็เลยเศร้าครับมื้อละสองขวดก็บ่บ่จบ อันสร้างครับอันตัดตัดออกแต่ผมเนี่ยความรักที่ให้เมียบ่ต้องตัดออกนะครับ
ได้เลยครับได้เลย
อ่าพอพอแค่นี้
หันข่าวว่าหักเด้อหันหันข่าวว่าหักหักเบียร์เลย
ดูดิจังไดวะ
เจ็บบ่เจ็บบ่ อ้าย เลิกงานมาแล้วขอจักแคปชั่นแหน่
จัดไป คือว่าสิ move on ก็เห็น move ให้ล่ะ อะไรกับปา
โอ้ยเจ็บ
หักที่เขาก็ อายสิดังต่อเอง
ดังแบบเนี่ย
แม่นชิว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 ควนควนนี่นี่นี่โอ้ยเบาแล้วเบาแล้ว เธออยากกินแนวแซ่บๆบ่ะ
หึกินหยังตำบักหุ่งบ่
แม่น วาสนาเฮาได้ถอนตันหญ้าในนาแหละครับบ่มีวาสนาได้ถอนขนขี้กระแลเขาดอก อายแพ้เขา ตั้งแต่ทางเขานะเขาเลมาล่ะ
ไปไสกันน่ะ
ไปนะ
มันคือดังกองแกงไอ้ถุงอ่ะอิหยัง
หยังบ่มีหยัง บ่มีหยังบ่มีหยังไปไปไป
แม่นบ่น้อไปหน้าเลยไปตั้งวง
ไปทัว ไปไปนะ
อิหยัง
ในสวนมีแต่ใบมะกรูดกับตะไคร้ เขาเลยไปกับผู้อื่น
เป็นหยัง
เพราะเฮามันบ่มีค่า
พูน
ฮะ มีอยู่ติ
มี
โอ้ยก็บ่บอกเขาก็เลยไปกับผู้อื่นครับ
เขาบ่สนใจเธอซื่อๆ อ้ายเฮ็ดหยัง เฮ็ดอิหยัง
เสียหญ้า เสียหญ้าน่ะเสียได้แต่บ่เคยเสียใจที่ฮักเธอเด้ อายกับมันนะ
โอ้
อืมได้ บ่มีดอกฮักแท้ มีแต่หนี้ ธกสของแม่แล้วเอาบ่ เอาแล้วก็ไปครับ เดี๋ยวเราสิได้ บาดนี้เฮ็ดแนวกินบ่ต้องใส่ผงชูรสครับ
เป็นหยัง
เพราะผมเป็นคนแซ่บแซ่บ
โอ้
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเมียผมเด้อ
ย
มื้อนี้สิมีเรื่องมาบอก
ว่า
อยากเก็บเห็ดต้องขึ้นเขาครับ แต่ถ้ามีเรื่องกับเราต้องขึ้นเรือนพยาบาลเด้อ อย่านักเลงกันมากมายนักเลย บุญคุณต้องทดแทน เป็นหนี้ต้องชำระ ผู้ใดติดหนี้ค่าเลขไว้ก็อย่าลืมจ่ายเด้อครับเด้อ เดี๋ยวงวดหน้าเขาบ่ให้เซ็นเด้ เอาแล้วก็ไปใช้หนี้ก่อน